ห้องสมุดมีชีวิต โรงเรียนหนองแวงพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 4 จัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านอย่างหลากหลาย เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ กิจกรรมเล่มโปรดของฉันที่นักเรียนจะได้ทำภาคเรียนละ1ครั้ง กิจกรรมบันทึกรักการอ่านที่นักเรียนทุกคนจะได้ทำเล่มละ1เดือน กิจกรรมวางทุกงานอ่านทุกคนที่นักเรียนจะได้อ่านหนังสือที่ตนเองสนใจในช่วงเวลาว่าง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสารานุกรมไทยหนังสือของพ่อรัชกาลที่ 9 และกิจกรรมตลาดนัดนักอ่านเป็นต้น
ค่ะวรรณรัตน์กระต่ายค่ะ
สวัสดีค่ะ บรรณรักษ์นัทค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมห้องสมุดของโรงเรียนเรากันนะคะ ห้องสมุดมีชีวิตโรงเรียนหนองแวงพิทยาคมค่ะ
ห้องสมุดเราให้บริการยืมคืน
โดยใช้โปรแกรมห้องสมุดอัตโนมัติของสพทค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
คำขวัญของห้องสมุดเราคือ อ่านมาก รอบรู้มาก ฉลาดมาก ห้องสมุดโรงเรียนหนองแวงพิทยาคม จัดหนังสือในระบบ DE ทำให้สามารถเข้าไปใช้บริการได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว รวมถึงใช้โปรแกรมห้องสมุดอัตโนมัติของสพท.สำหรับบริการยืมคืนหนังสือ นอกจากนี้ห้องสมุดโรงเรียนหนองแวงพิทยาคม ยังจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านตลอดชีวิต อ่านได้ทุกที่ทุกเวลา เช่น กิจกรรมตลาดนัดนักอ่าน ที่จัดฐานการเรียนรู้ร่วมกับชุมชน โดยทางห้องสมุดนำกิจกรรมการเรียนรู้ ไปจัดฐานการเรียนรู้ที่ตลาดนัด โดยมีคุณครูและบรรณารักษ์น้อย ช่วยดูแลกิจกรรมฐานนักเรียนและผู้ปกครองที่มาผ่านฐาน ก็จะมีรางวัลให้ และนำคูปองไปแลกซื้ออาหารได้
ส่งเสริมนิสัยรักการอ่านนะคะ วันนี้เรามาเปิดตลาดนัดนักอ่านนะคะ ก็เป็นกิจกรรมให้เด็กๆ ได้ร่วมอ่านหนังสือในตลาดนัดจริง ๆ ในหมู่บ้านนะคะ ซึ่งเด็กๆก็จะมารับคูปองนะคะ และตรงนี้ก็คือจุดรับแลกคูปองรักการอ่านนะคะ แล้วก็ นำคูปองนะคะ ไปแลกซื้อสินค้าต่างๆนะคะ ในตลาดนัดนะคะ ก็สนุกสนานดีค่ะ
ก็เห็น กิจการนี้เขาจัดมาทุกปีนะคะ ต่อเนื่องคืออะไรนะอยากให้เด็กพัฒนาการอ่าน ดูแล้วกระตุ้นเด็ก อยากให้มาอ่านกันแล้วก็ สร้างสรรค์ความคิดความอ่าน
นี่ค่ะ ที่คุณครูพาเด็กๆมาอย่างนี้นะคะ คือดีมากเลยค่ะ เด็กจะได้เรียนรู้ในตลาดในอะไรเห็นหลายๆคน ทำให้เด็กเก่งขึ้นนะคะ
กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ หนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน สานต่อที่พ่อให้ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทางห้องสมุดให้ความสำคัญและจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน เกี่ยวกับการใช้หนังสือพระราชนิพนธ์ หนังสือสารานุกรมไทย เป็นประจำสม่ำเสมอเพื่อให้นักเรียนได้แสวงหาความรู้ได้อย่างหลากหลาย กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทางห้องสมุดของเรามีการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมชวนเพื่อนอ่านบิ๊กบุ๊กหนังสือพระราชนิพนธ์ ทางห้องสมุดจัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้ที่บริเวณหน้าห้องสมุด ให้เพื่อนๆชวนเพื่อนมาอ่านบิ๊กบุ๊กรวมถึงอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ควบคู่กันไป เป็นการแสวงหาความรู้จากหนังสือพระราชนิพนธ์และทำกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกันกับเพื่อน มีการจดบันทึก และนำเสนองาน กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมรอบรู้ตอบคำถามหนังสือพระราชนิพนธ์ เกมคาฮูทออนไลน์ชิงรางวัล กิจกรรมนี้นักเรียนชอบมาก กิจกรรมเล่นเป็นทีม ทีมละ 4 คน นักเรียนก็จะไปอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์และร่วมการแข่งขันเกมคาฮูทออนไลน์ ทีมที่มีคะแนนชนะ ก็จะได้รับรางวัลจากทางห้องสมุด กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมอ่านเล่าเรื่องตามรอยเจ้าฟ้านักอ่าน กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมของพี่ๆมัธยม เป็นการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ สรุปความรู้ และนำความรู้ที่ได้ มาเล่าและนำเสนอให้กับเพื่อนๆ เพื่อบันทึกเป็นวิดีโอนำไปแชร์และส่งต่อให้คนอื่นได้ฟังเรื่องที่อ่านมาด้วย
ประชาชนจีน และสาธารณรัฐประชาชนมองโกเลีย ระหว่างวันที่ 3 ถึง 12 ตุลาคม สาธารณรัฐประชาชนมองโกเลีย ระหว่างวันที่ 3 ถึง 12
กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมโปสเตอร์ส่งเสริมการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ พี่ๆมัธยมจะรวมกลุ่มกันมาอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์และจัดทำเป็นโปสเตอร์ส่งเสริมการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ เพื่อถ่ายภาพแชร์และส่งต่อ เป็นการประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนทุกคนและผู้ปกครองได้อ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ของเจ้าฟ้านักอ่าน และกิจกรรมที่ 5 เป็นกิจกรรมเกมพลิกภาพรอบรู้ เกมนี้เหมาะสำหรับน้องๆประถมนะคะ เป็นการตอบคำถาม ชื่อหนังสือพระราชนิพนธ์ โดยเล่นเกมพลิกภาพ สามารถเล่นเป็นทีม เล่นเป็นประเภทเดียว เพื่อชิงรางวัลจากห้องสมุด ห้องสมุดโรงเรียนหนองแวงพิทยาคม มีบรรณารักษ์ใจดี คอยให้ความช่วยเหลือน้องๆ ในด้านการอ่านการเข้าใช้บริการสม่ำเสมอ ขอเชิญชวนทุกคนมาเยี่ยมชมห้องสมุดของเรากันนะคะ ขอบคุณค่ะ